เข้าสู่วันที่ สอง ของการเดินทางมาเปลี่ยนบรรยากาศฝึกซ้อมของขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่แคมป์ เอส ซี จี ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีของสปอนเซอร์ใจดี เอส ซี จี นั่นเองนะครับ ขุนพลกิเลนผยองของเราก็จะใช้เวลาฝึกซ้อมร่วมกันอยู่ที่จังหวัดสระบุรี สาม วันนะครับ ก่อนที่วันพรุ่งนี้นะครับ หลังจากฝึกซ้อมช่วงเช้าเสร็จนะครับ นักเตะกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราก็จะเดินทางไปจังหวัดเชียงรายในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ สิบ นะครับ สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราต้องออกไปเยือนทีมเชียงรายยูไนเต็ดณสนามยูไนเต็ดสเตเดียมในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมนี้ช่วงเวลา สิบแปด นาฬิกานะครับ ซึ่งก็ต้องบอกว่าโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกหลังจากที่ไม่มีโปรแกรมกลางสัปดาห์นะครับ นักเตะกิเลนผยองของเราหลายต่อหลายคนก็ได้ฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ บางคนอาจจะมีอาการเจ็บ บางคนอาจจะมีอาการล้าจากการรับใช้สโมสรมาจาก เก้า นัดที่ผ่านมานะครับ อย่างเจชนาธิปสงกราสิน ทิสตองโดนะครับ ที่มีอาการเจ็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็ได้พักฟื้นร่างกายอย่างเต็มที่ หรือพี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับ หลังจากที่ถอดไหมออกมาแล้วนะครับ เจ้าตัวก็จะเริ่มกลับมาฝึกซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้ ซึ่งการออกไปเยือนทีมเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่าสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดเองนั้น เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีมากๆทีมหนึ่งเลยละครับ และเขาก็มีกองเชียร์ที่คอย support เต็มความจุสนามยูไนเต็ดสเตเดียม และที่สำคัญนะครับ สนามยูไนเต็ดสเตเดียมเนี่ยเป็นฟุตบอลสเตเดียมนะครับ กองเชียร์เนี่ยใกล้ชิดกับนักเตะมากๆเลยละครับ เพราะฉะนั้นทีมไหนที่ออกมาเป็นทีมเยือนมักจะได้รับความกดดันจากกองเชียร์ของทีมเจ้าถิ่น แต่การมาเยือนของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราในครั้งนี้นะครับ เป้าหมายก็คือ สาม คะแนนนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดคว้าชัยชนะในเกมวันที่ เจ็ด พฤษภาคมได้นะครับ จะทำให้สโมสรกิเลนผยองของเรามีสิทธิ์ที่จะขึ้นเป็นนำจ่าฝูงฟุตบอลไทยลีกเลยทีเดียวละครับ เนื่องจากว่าจ่าฝูงณปัจจุบันนี้อย่างสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดนั้นต้องออกไปเยือนทีมบางกอกกลาส เอฟ ซี ที่ลีโอสเตเดียมนะครับทั้งสองสโมสรได้มีการสลับโปรแกรมเย่าเยือนกันนะครับ และก็เป็นฟุตบอลคู่บิ๊กแมตช์ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นผลการแพ้ชนะของระหว่างแบงคอกหรือบางกอกกลาสเนี่ยจะทำให้สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรามีโอกาสขยับขึ้นมานำจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกได้เลยนะครับ นักเตะกิเลนผยองของเราก็ยังคงฝึกซ้อมหนักๆ เน้นในเรื่องของความฟิตนะครับ โดยจีฮุนนะครับโค้ชฟิตเนสเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของฟิตเนสในสนามนะครับนอกจากจะต้องเสริมสร้างสภาพร่างกายจากอุปกรณ์ฟิตเนสต่างๆแล้ว การเพิ่มฟิตเนสจากการฝึกซ้อมในรูปแบบที่จีฮุนโค้ชฟิตเนสใส่เข้ามาเนี่ยก็จะทำให้นักเตะได้ความฟิตเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงสนุกสนานกับการฝึกซ้อมเพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเราตอนนี้ต้องบอกว่าฟอร์มดีต่อเนื่องเลยละครับ ชนะมาสี่นัดรวดนะครับ เก็บได้ สิบสอง คะแนนเต็มๆ ที่สำคัญนะครับ นอกจากกองหน้าจะทำประตูได้ ยี่สิบ ประตู เป็นรองเพียงแค่สโมสรบางกอกกลาส เอฟ ซี ทีมเดียวเท่านั้น แต่สิ่งที่น่าดีใจมากกว่านั้นก็คือในเรื่องของเกมรับนะครับ เพราะว่าตอนนี้เสียไปเพียงแค่ สี่ ประตูเท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นการเสียประตูน้อยที่สุดในลีกอยู่ณปัจจุบันนี้จาก เก้า นัดนะครับ เสียไปเพียงแค่ สอง นัดเท่านั้น ในเกมที่พบกับ บี ซี เทโร แล้วก็ Bangkok United นั่นเองนะครับ นั่นแสดงว่า หก เกมจาก เก้า นัดนะครับ สโมสรกิเลนผยองของเรานั้นไม่เสียประตูให้ใครเลยล่ะครับ โดย สี่ นัดล่าสุดนะครับทำประตูได้อย่างถล่มทลาย แล้วก็ไม่เสียประตูเลยแม้แต่ประตูเดียวนะครับ วันนี้นะครับเมืองทองทีวีของเราก็มีบทสัมภาษณ์หลังจากการฝึกซ้อมจากพี่ตองกวินธรรมสัจจานันท์นะครับ ถึงการเดินทางมาเก็บตัวที่แคมป์ เอส ซี จี ท่าหลวงจังหวัดสระบุรีนะครับ รวมไปถึงความมั่นใจกับเกมที่จะออกไปเยือนสโมสรเชียงรายยูไนเต็ดในวันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่จะถึงนี้ครับ เป็นยังไงบ้างครับ มาเก็บตัวที่แคมป์ เอส ซี จี อีกครั้งหนึ่งครับตอง
ครับก็ ทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมครับอบอุ่นแล้วก็คือคือมาที่นี่แล้วก็คือมันก็มีความสุขครับแล้วก็แล้วก็มีสมาธิในการในการฝึกซ้อมฟุตบอลอย่างเต็มที่ครับผม
ครับตองน่าจะชอบเพราะเดินไปไหนมาไหนก็เนี่ยฟิตเนสอีกสองก้าวสระว่ายน้ำสามก้าวห้องอาหารสี่ก้าว
คือผมว่ามัน มาที่นี่มันก็มีพร้อมครับก็ก็อย่างที่พี่พี่นายบอกว่ามีทั้งสระว่ายน้ำมีทั้งฟิตเนสที่ที่มันที่มันอยู่ติดกับที่พักเลยใกล้ๆกันแล้วก็คือมันมันมาเก็บตัวมันก็ดีอย่างตรงที่ว่าได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ครับผม
ครับผมเกมกับเชียงรายในอีกสองวันที่จะถึงเนี้ยมองยังไงครับตอง
ก็อย่างที่บอกก่อนหน้านี้ว่าเชียงรายไม่ใช่ไม่ใช่ทีมที่ง่าย ไม่ใช่ทีมแล้วก็คือเราต้องไปเยือนเขาด้วยซึ่งเกมทุกเกมที่เราไปเยือนเชียงรายมันก็มันก็ค่อนข้างลำบากอยู่แล้วแต่ว่าแต่ว่าเราก็ยังเชื่อมั่นในในในเพื่อนร่วมทีมของเราทุกคนแล้วก็เชื่อมั่นในทีมทีมงานของเราก็ผมว่าผมว่าเราช่วงนี้เราก็ทำงานหนัก แล้วก็เพื่อที่จะ นำชัยชนะมามอบให้กับแฟนบอลทุกคนครับผม
เชียงรายแพ้มาแล้ว สอง เกมติดต่อกันที่สำคัญยูไนเต็ดสเตเดียมนี่เป็นฟุตบอลสเตเดียมที่ใกล้กับสนามมากๆติดขอบสนามเลยกองเชียร์ทีมเยือนก็น่าจะเต็มความจุสำหรับการเจอเมืองทองนักเตะเมืองทองส่วนใหญ่เราจะชอบกองเชียร์เยอะๆนะอย่างที่ตองบอก
ครับผมก็คือผมว่าไม่ว่าเขาที่ที่ผ่านมาเขาจะเป็นไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่ว่าแต่ว่าทุกทีมที่มาเจอกับกับเมืองทองเนี่ยผมว่าเขาคงใส่เกินร้อยอยู่แล้วซึ่งเราก็ต้องทำงานหนักกว่าเขาถ้าเราอยากจะชนะเขาแล้วก็คือคือสนามเนี่ยมันก็คุ้นๆกันอยู่แล้วครับผมก็คือมันก็คล้ายๆกับสนามเราที่ที่อัฒจันทร์ติดกับติดกับขอบสนามเลยก็ผมว่ามันก็ได้อรรถรสในการใช้ฟุตบอลได้นักฟุตบอลก็ก็เร้าใจดีครับเร้าใจดีครับผม
ฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่จะตามไปให้กำลังใจถึงจังหวัดเชียงรายต้องเดินทางไกลรวมไปถึงแฟนคลับที่อยู่เชียงใหม่ลำปางอะไรเงี้ยที่เชียร์เมืองทองของเราครับ
ครับผมก็ สโมสรเองก็มีทริปของสโมสรแล้วก็คือถ้าใครอยากจะไปเองไปเที่ยวไปอะไรเองก็ก็ขอให้เดินทางไปแล้วกลับอย่างปลอดภัยครับผมแล้วก็คือไปร่วมเชียร์ฟุตบอลไปเชียร์พวกเราอย่างอย่างเต็มที่ผมผมและเพื่อนๆร่วมทีมทุกคนเนี่ยก็จะทำอย่างเต็มที่แน่นอนแล้วก็ผมว่า ก็อย่างที่บอกว่าผมจะทำเต็มที่ ทุกๆคนทำเต็มที่เพื่อเพื่อแฟนบอลทุกคนแน่นอนแล้วก็ยังไงแฟนบอลรอบข้างที่ที่อยู่ในใกล้เคียงจังหวัดเชียงรายก็ใครรักทีมเมืองทองหรือใครชอบทีมเชียงรายก็แล้วแต่เนี่ยก็เข้ามาเชียร์ฟุตบอลในแมตช์นี้กันผมว่าสนุกแน่นอนครับผม
แฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนนะครับว่างๆนะครับแล้วก็สะดวกในเรื่องของการเดินทางไปให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองของเราถึงจังหวัดเชียงรายถ้าเกิดใครเดินทางโดยรถก็เดินทางไปกลับอย่างปลอดภัยนะครับถ้าเกิดใครเลือกเดินทางโดยเครื่องบินนะครับก็ขอให้ท่านวางแผนเรื่องการเดินทางโดยเครื่องบินให้ดีนะครับเนื่องจากว่าคู่นี้แข่งขันกันค่อนข้างเร็วนะครับ สิบแปดนาฬิกาแข่งเสร็จสามารถที่จะจองตั๋วเครื่องบินหรือนั่งเครื่องบินกลับมาที่กรุงเทพมหานครได้เลยนะครับส่วนใครที่ไปกับทริปสโมสรนะครับก็พักผ่อนในเรื่องของการเดินทางให้เต็มที่นะครับเพราะว่าตลอด เก้าสิบ นาทีคุณจะได้ตื่นตาตื่นใจกับความสนุกสนานของฟุตบอลไทยลีกนัดที่สิบนะครับส่วนแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนนะครับที่อยู่จังหวัดใกล้เคียงจังหวัดเชียงรายนะครับไม่ว่าจะเป็นลำพูนลำปางเชียงใหม่ถ้าอยากเห็นนักเตะสโมสรกิเลนผยองของเราแบบใกล้ชิดติดขอบสนามก็ตามมาให้กำลังใจได้ที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมนะครับมาร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ส่งพลังให้กับนักเตะกิเลนผยองของเราคว้าสามคะแนนให้ได้ในเกมวันเสาร์ที่จะถึงนี้เพื่อขยับอันดับขึ้นมาเป็นจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกหลังจากจบเกมไทยลีกนัดที่สิบให้ได้ครับแล้วเจอกันที่สนามยูไนเต็ดสเตเดียมในวันเสาร์ที่เจ็ดพฤษภาคมนี้นะครับ